สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับ
มันนะมึนนะ
เข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ด
แตกก่อนเนาะ เจาะมันจะบ่แตก
โอ้
ระวังหัวได้ลุกไปตึมลงหันได้
แต่ละพี่โอ้ ผมสองเครื่อง
ว้าวทื่นละแม่เฮ้ยปล่อยให้เขาเว้านะ
พี่พี่พี่
เขามีปีกแล้วจะบินมันคอยดูดู
โลละสองร้อยมักพริกโลละสองร้อยแม่ อืม โลละสองร้อยไม่พริกแพงขนาด
เขาลุกขี่ได้ไหมค่ะ
เขามาเอาให้เฮาเลยเนาะมักพริกโลละสองร้อย
มันเขาเขาปลูกเลยค่ะ
หมู่บ้านนี้น่าเป็นหน่วยแต่ว่า
ปลูกหัวนี่จักหน่อยมันจะขายเลยล่ะ
ไปได้ลูกอย่าไปได้
มันจะเปิดก็เป็น
เปิดบ่ออกบ่ไปเบิ่งโลดมันมีอันเปิดมาเลย
ครับ
เออมันหัก ให้มองล่างถ้วยคือกันให้มองอัน
ตัวกลางนี่จะเป็น
อ่างใหญ่ๆกับบ่มีตัวนั้นเปิดได้อยู่ในอ่าง
ที่บอก
พี่คนเนี่ย
มันสิอัด
เอาตัวนี้ลงมาบ่
บ่อัดบ่ได้บ่นี่คุณอันนั้น
โอ้ตัวลง
ตอกตัวนี้ก็เนาะลงมา
ไม่หยังลูกไม่หยังไม่หยัง
หรือว่าทีหลัง เอาตัวนี้ยาวไว้คุณก่อน
เบิ่งเราจะเบิ่งที่สั่งลูก
มันไปใส่กันกาดแล้วเมื่อบางไงดอกมันหนาเรื่องใหม่
เอาปูเลยบนนี้กันนะ
ขาดนะ
โม่งที่ไปแล้วก็เลย
โอ้ยนี่มืดฉันบ่มีกินมืด
แม่นดอกคุณพ่อ มันก็จะแคบใช่ละบัดนี้
โอ้ยเด้อเอ้ย
แคบขนาดบาน
โอ้ลูกมันบ่
มันสิเอาเครื่องปรุงได้จะได้
แม่นปะสิเมนเฮ้ย
แม่นอยู่บ่
นี่คือบ่ว่างนี่ คือบ่ตีนี่
ใหญ่สอง
คือบ่ตีนี่ ไปพุ่นก่อน
สิได้แก้ไม่ได้เลยเนาะ
อืมต่ำโพด
สูง
ทุกโบด
สูงโพด
มันมันสูงบ่พ่อมันมองนี่มันแคบ
มันแคบปะเนี่ย
อืม
ถอยไป
มันบ่วิดกวน
แต่นี่มันต้องแบบนี้ลองนี่นี่ชั้นนี่
แมน
เออ
แม
นี่คืออะไรเงี้ยนะ
น
เออ ปาดโท
เอาคือบ่ตีแบบนี้แทนตีนี่เลย
ฮะ ตีจากข้างล่าง
ตีตั้งต่อ
เออ ตีลงนี่ไอ้นิด เอาแบบนี้ตีข้างล่างนี่
เฮ้ยมาขึ้นนะ
เอามันก็ต้องยกสั้นเลยเนาะ
จะจะมาขึ้นบ่นะ
แก้
มาบ่ขึ้นดอก
เกี่ยวเลยนะ
โอ้ย
โอ้ย
สาวไม่แตกนั่นน่ะ
สั่งมือ สั่งมืออาชีพเฮ็ดแล้วมันหู้น้อยๆนึงพอดี
เอาคือบ่ตีไม้ข้างล่างคือเฮ็ดคือเมื่อกี้บ่ต้องแก้
แกมันไม้มันน้อย
มันตีมันไม่มีตัวรับ มันไม่มีตัวรับมันมันตี ฮักตัว แค่ ทำแล้วหรือ
มีแต่แนวเนาะ
พ่อใหญ่นี่เป็นคนขึ้นเอาความสูงสำลีสำลีแล้ววะ
อยากที่เขาบ่อัน
จับดีได้ตะปูได้จับดีได้ตะปูได้
อยู่แต่นี่ก็พออยู่แล้ว
เอาสว่านน่ะเจาะเอาคุณพ่อมันไหม้มันจะบอ
ไม่แตกนั่นน่ะ
มันจะบ่แตก
เนี่ยแตกไปเมื่อกี้
เออ
มันค่อยเองค่อยเองหาไปหาตาจะไม่ได้เลยมัน
โอ้ยเอาจะได้อยู่หันทำอะไรเท่ข้าวหันน่ะ
กันนั่นแหละ
อยู่สับตาย
จะสิคือเอาตัวไหนมาใส่ตัวไหนมันบ่มี
บ่ขึ้นมันดอกบ่ขึ้นบ่ขึ้น
เฮ็ดอย่างคันบ่มีเงินมันเฮ็ดบ่ได้
มันบ่มีเงินมาเฮ็ดบ่ได้แต่ซื้อกินคู่มือนี่ก็จะว่าเฮ้ยจะบากหลาย บากหลายก็ว่าว่าหลาย
ลมบ่ คุณน่าไปสุข
เมื่อขึ้นจะมาเจ็บมีแข้งยางหลาย
คือมึงตัวนั้นก่อนน่ะ
แล้วไปหอดเฮือนหมูเลย
เออมึงมันถูกงามมันสบายเพราะนั่น
อันนี้ก็เอาลานไปกัน
ก็ขีดไว้มันยัง
เอา
ไปไปขึ้นไป
ไปขอกินคิด มันจะว่าได้นั่น
เมื่อกี้กับไผอะนะ
ถ้ามีขีด หยังของ
ร้านไม่อ้อยเหรอ มูชี่ให้น้องเล่นนั่นนะมูชี่
อย่าแกะอะไรเล่นสกปรกนะคะเข้าใจไหม
นี่ก็คนต้องเกิดดัง
เอาอะไรมาแกะเล่นสกปรกนะบ้านยังไม่ได้ส่งมอบนะ
ตะปูสองอะไรถึง
เข้าใจหรือเปล่า พ่อต้องทำความสะอาดนะ
ความหมายมันปูแดง
อย่าขนขยะมาเล่น อย่าขนอะไรมาเลอะเทอะ
ข้างนอกวะ
เดี๋ยวพ่อเหนื่อย
อืม
เออ อ้าวภาคสวรรค์
จริงเลย
เจาะแล้วก็เจาะเข้าไปเลยสุพ่อ เจาะเข้าไปแล้วก็ดันแห้งๆเลย ดัน
เฮ้ย
ดันเข้าไปแห้ง
โอ้ย
ๆเออเราตะปูน้ำบ่นี่ ดอกสว่านเขาผลิตเอา ไม่ต้องซื้อ
น่ะเดี๋ยวไปเคาะเฮือนเพิ่นแม่ลูก เห็น
นั่นละไม่ยังบ่แตก
นะทองขนาดที่โพนว่า
เออแล้วน้องกินนั่น พี่ชิ
อืม
อันนั้นเออนั่น
ครับบ่นี่
พี่โจ้อะไรมันทำ เออดังไพ่อยู่พี่แล้วเนาะบัง
จะดอกนะ
ดังไพ่อยู่พี่
อืม
อืม กินข้าว
นั่นแหละ
โอ้ย จะแอนไม่รักเรา
อืมจะไป อย่าไปดูถูกคนเด้อ
มันดูถูกไปแล้ว
เอาเว้ย
เออ
แต่เพิ่นบอกแค่ที่เอามามันกว่า
เออไปความโลด
มัน
กว่า
คนล้มมันบดล้มลงไปแล้วงอแงคือเห็นมันงอแง
เส้นลงมาเลย
แทกมึงแน่ล่ะ แทกมึงแน่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ได้
เฮ้ยล่ะ ล่ะเอาบ่เหือนคนนี้เอาบ่
กำลังไปแทกมึง